พูดถึงมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ถ้าใครเป็นกองเชียร์พรรคก้าวไกลก็มั่นใจยังไงคุณพิธาก็รอด ไม่ได้กระทบอะไรกับก้าวไกล แต่คนที่เป็นนักกฎหมายอดีตกกตเขาก็มองว่า หนึ่งห้าหนึ่ง มันหนักนะ แล้วคุณพิธาก็มีโอกาสที่จะไม่รอดนะคะ กรณีถือหุ้นสื่อนี้ แล้วก็รู้อยู่แล้ว คุณยังไปลงสมัครรับเลือกตั้งสสอีกหรือ ซึ่งที่พูดถึงก็คือทางด้านคุณสดศรีสัตยธรรมค่ะ อดีตกกตนะคะ ท่านออกมาให้ข้อมูลแบบนี้ บอกว่าจับตาดูดีๆนะ ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เหตุรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง เนื่องจากมีลักษณะต้องห้ามแต่ยังฝ่าฝืน กกตจะดำเนินการตั้งเรื่องอะไรก็ได้ แต่ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย และอยู่กรอบการกระทำของนายพิธาด้วยถ้าตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของกฎหมายเลือกตั้ง ก็มีความชัดเจนระดับหนึ่ง คือมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ระบุว่าในกรณีที่ผู้ใดรู้ว่าตนไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้าม มิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ให้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้สมัครรับเลือกตั้งหรือทำหนังสือยินยอม ให้พรรคการเมืองเสนอรายชื่อ เพื่อสมัครรับเลือกตั้งในบัญชีรายชื่อ เรื่องนี้ปรากฏว่านายพิธาก็ยอมรับว่ามีหุ้นของ ไอทีวี แต่ได้มาโดยมรดก และยอมรับว่ายังไม่ได้สละมรดก แสดงว่าคุณพิธารู้อยู่แล้วว่ามีหุ้น ซึ่งมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ก็ระบุเลยว่า รู้อยู่แล้วในที่นี้หมายถึงรู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองมีหุ้นสื่อจริง และการมีหุ้นสื่อคุณพิธาก็ต้องรู้ ไม่มีใครไม่รู้กฎหมาย จะปฏิเสธว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้ ท่านก็รู้อยู่แล้วว่าตนเองไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เนื่องจากขาดคุณสมบัติจะไปพูดถึงว่า ไอทีวี เลิกกิจการแล้วมันไม่ใช่ เพราะการเลิกกิจการของห้างหุ้นส่วน หรือบริษัทจะต้องมีการจดทะเบียนเลิกการประกอบกิจการนั้นๆ ที่ให้ไว้กับสำนักงานทะเบียนของกระทรวงพาณิชย์ ดังนั้นไม่ว่าจะตั้งบริษัทหรือเลิกกิจการก็ต้องจดทะเบียนทั้งนั้นเพื่อให้ประชาชนได้ทราบแต่ข้อเท็จจริงไม่มีระบุว่า ไอทีวี ได้จดทะเบียนเลิกการประกอบกิจการโทรทัศน์หรือไม่ และ ไอทีวี ยังมีการประชุมผู้ถือหุ้นอีก ลักษณะนี้แหละแสดงว่ายังมีกิจการสื่อมวลชน คือทีวีอยู่ อันนี้ในมุมของคุณสดศรีนะคะ แม้ความเป็นจริงไม่มี แต่การที่ไม่ได้จดทะเบียนยกเลิกประกอบกิจการ ก็เป็นการผูกมัด ไอทีวี ว่าบริษัทแห่งนี้ยังทำกิจการอยู่เหมือนเดิม แม้ข้อเท็จจริงจะไม่มีแล้วก็ตาม การที่ไม่มีกิจการนี้จะต้องไปจดทะเบียนเลิก และต้องแจ้งที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เอส ด้วยว่าไม่มีการทำสื่อแล้ว แต่ข้อเท็จจริงยังไม่มีกล่าวถึงค่ะ เรื่องนี้คุณพิธารู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัติตามมาตรา เก้าสิบแปด อนุ สาม ของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน นอกจากนั้นยังเป็นหัวหน้าพรรคทำหนังสือยินยอมให้พรรคการเมืองก็คือพรรคก้าวไกล เสนอรายชื่อเพื่อสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่ออีกซึ่งกฎหมายก็ระบุว่าเฉพาะบัญชีรายชื่อผู้ที่จะเสนอคือกรรมการบริหารพรรคเท่านั้นส่วนผู้สมัครแบบแบ่งเขตเป็นหน้าที่ของกรรมการที่พรรคซึ่งออกเป็นสองชุดคือชุดที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆเลือกคนเข้ามาแล้วส่งให้กับกรรมการชุดที่อนุมัติว่าควรส่งคนนั้นลงสมัครรับเลือกตั้งหรือไม่และหากผู้สมัครที่ส่งไปนั้นขาดคุณสมบัติกรรมการที่คัดมาก็ต้องรับผิดชอบส่วนหัวหน้าพรรคก็มีหน้าที่เพียงเซ็นชื่อเท่านั้นทำหน้าที่คล้ายๆนายไปรษณีย์เพื่อส่งรายชื่อไปที่กกต.เพราะฉะนั้นมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจึงระบุเฉพาะเสนอรายชื่อเพื่อสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อคุณสดศรีบอกอีกว่ามาตรานี้เข้าหมดทุกอย่างนะโทษแรงมากมีบทลงโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปีปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นอีก ยี่สิบ ปีสำคัญที่สุดคือโทษจำคุกและโทษปรับกฎหมายไม่ได้ระบุให้ศาลรอการลงโทษได้ศาลจะจะใช้ดุลพินิจให้รอการลงโทษไม่ได้เพราะการรอการลงโทษของศาลต้องมีระบุไว้ในกฎหมายนั้นๆถามต่อนะคะว่าอะถ้าพูดมาขนาดนี้มองว่าคุณพิธาพลาดในเรื่องนี้หรือไม่คุณสดศรีตอบแบบนี้ว่ากรณีตัวอย่างก็มีมาแล้วก็คือสมัยอนาคตใหม่นั่นแหละหัวหน้าพรรคตอนนั้นคุณธนาธรแต่เขาไม่ได้ใช้มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแต่ใช้เรื่องอื่นแต่มันก็ไม่แรงเท่านะแต่ถ้าถามอีกว่าพูดมาขนาดนี้คุณพิธาผิดแน่ๆใช่ไหมคุณสดศรีบอกว่า ดิฉันเนี่ยพูดในฐานะนักกฎหมายคนหนึ่งเท่านั้นไม่ได้พูดไปก้าวก่ายงานของกกต.หรือละเมิดอำนาจศาลเลยนะคะช่วงท้ายถ้าถามว่ามองเส้นทางคุณพิธาที่เป็นอุปสรรคเนี่ยมันจะไปตลอดรอดฝั่งได้หรือไม่คุณสดศรีบอกว่าก็ต้องยอมรับนะว่าคุณพิธาเนี่ยเป็นคนเก่งคนหนึ่งมีความเหมาะสมจะเป็นนายกด้วยซ้ำไปคุณพิธาเป็นคนเก่งคนหนึ่งของประเทศไทยแต่ชะตาชีวิตของแต่ละคนขึ้นอยู่กับชะตากรรมซึ่งเราไม่สามารถจะลิขิตอะไรได้เบื้องบนเท่านั้นที่จะเป็นผู้ลิขิตเบื้องบนในที่นี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าไปนู่นแล้วนะคะแล้วบอกเลยว่าแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละศาสนาจะเป็นคนขีดชีวิตมนุษย์ว่าให้เดินทางไหนค่ะอืม
ครับ สาระสำคัญของอาจารย์สดศรีซึ่งก็เป็นอดีตกกต.เป็นอดีตผู้พิพากษาด้วยก็มองว่า ไอทีวี ยังไม่จดทะเบียนเลิกกิจการ
แล้วก็มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคือหนักนะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าไปฟังมุมมองของอดีตกกตเนี่ยสองท่านแล้วนะคะอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรก็ออกมาบอกก่อนหน้านี้ว่าหนึ่งห้าหนึ่งพอตั้งเป็นโจทย์ใหญ่เป็นหัวใหม่ให้คุณพิธาหนักกว่าเก้าสิบแปดอนุสามนะคะ
ครับ แล้วก็แต่ก็มีอีกหลายมุมนะครับที่มองว่ารอดเนื่องจากว่าการพิจารณามันไปอยู่ในมือของศาลยุติธรรม
ค่ะ
แล้วศาลยุติธรรมก็จะมีบรรทัดฐานอีกชุดหนึ่งเหมือนกันที่อาจจะต่างกับศาลรัฐธรรมนูญแล้วโดยกระบวนการแต่ละชั้นศาลเขาก็มองว่าช่วงเวลาหลายปีที่จะต้องดำเนินการนั้นมาเป็นช่วงเวลาที่เป็นผลดี หรือว่าเป็นคุณต่อคุณพิธาและก็พรรคก้าวไกลด้วยลองไปฟังความเห็นของนักกฎหมายอีกท่านหนึ่งนะครับคุณประทีปวัชระโชคเกษมเป็นอดีตประธานอนุกรรมการผ่านร่างกฎหมายตั้งศาลทุจริตแห่งชาติอดีตที่ปรึกษาประธานสภาในยุคสมัยของคุณมารุตบุญนาคให้ความเห็นเอาไว้ว่ามาตราหนึ่งห้าหนึ่งคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มองว่านี่เป็นกุศโลบายที่ลึกซึ้งของกกต.ที่ตัดคำร้องสามนักร้องตกไปแล้วรับมาเป็นเจ้าภาพเองคุณประทีปอธิบายเพิ่มเติมแบบนี้ครับว่าข้อแรกที่มองว่ายังไงคุณพิธาก็ต้องรอดเนื่องจาก หนึ่ง ช่วยให้ไม่ต้องโยนเผือกร้อนไปให้ศาลรัฐธรรมนูญและให้มีการรับรองการเป็นสสของหัวหน้าพรรคก้าวไกลและสสทั้งหมดที่ไม่ต้องเลือกตั้งกันใหม่ สอง การกล่าวหาว่ารู้อยู่แล้วว่ามีหุ้นสื่อ ไอทีวีซึ่งได้รับจากมรดกและผ่านการตรวจสอบจากกกต.ในการสมัครเลือกตั้งทั้งปี หกสอง และปี หกหก ผ่านปปช.มาแล้วด้วย แล้วกรณีที่คุณชาญชัยเคยถูกตัดสิทธิ์และต่อสู้กันไปในชั้นศาลศาลก็ตัดสิทธิ์ไปแล้วว่าถือหุ้นน้อยนิดไม่สามารถครอบงำกิจการได้ และเรื่องสุดท้ายก็บอกว่าเมื่อไต่สวนยื่นฟ้องไปถ้าไปอยู่ในมือศาลยุติธรรมมันมีหลายด่านด่านแรกคืออัยการอาจจะไม่สั่งฟ้องก็ได้ ถึงสั่งฟ้องไปศาลก็อาจจะไม่รับฟ้องก็ได้ ยังไงเสียก็ชนะถ้าผิดกกต.ก็ผิดและมีเวลาเป็นปีที่จะต่อสู้เรื่องนี้เลยถือว่าผ่านจุดตายมาได้แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเห็นที่มองว่ารอดนะครับ
ค่ะ